Club Friday Show.
ตอนนั้นพี่นิ้งน้ำหนักลดลงไปขนาดไหนคะจาก
จาก 59 เหลือ 32
อ๋อแล้ว32 โอ้โห
ในทางกลับกันพี่ใหญ่เองก็น้ำหนักลง
ลงครับ10 กว่าโลเหมือนกันคือใครว่าคนที่เฝ้าคนป่วยนี่ สบายนี่ไม่สบายครับหนัก
ไม่ค่ะ
โอ้
มาก
หนักหนัก
ไม่มีสบาย
หนักมาก
สภาวะจิตใจด้วย
ไม่สบายจริงนะครับทั้งจิตใจแล้วก็ทั้งคือช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่
ค่ะ
นิ้งเนี่ยออกมาจาก ICU แล้วก็ขึ้นมาพักในห้องพักปกติครับแล้วเขาเนี่ยมีท่ออยู่ในปากท่ออยู่ในจมูกซึ่งทานอาหารไม่ได้กระเพาะฉีกกันนะครับทานอาหารไม่ได้คราวนี้เนี่ยคือแบบด้วยความที่เราก็แบบเกรงใจเขาเนาะว่าจะทานอาหารผมก็ต้องไปแอบ
อืม
ยกไปทานในไกลๆหรือในห้องน้ำอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้เขาได้กลิ่นเพราะเขาได้กลิ่นเขาอยากมันจะทรมานเขาอะไรเงี้ย
น่าจะ8 เดือนได้มั้ย
ได้
โอ้โฮ
แล้วก็ทานอะไรไม่ได้เลย แล้วก็
ค่ะ
พี่ใหญ่ก็ผอมผอมผอมลูกพี่ลูกน้องก็เลยซื้อของอร่อยมาให้ แล้วก็ เราก็ไม่รู้เพิ่งมารู้ที่หลังว่าพี่ใหญ่เนี่ยแอบไปกินในห้องน้ำเพราะเนื่องจากว่า
อืม
ถ้ากลิ่นได้กลิ่นแล้วเดี๋ยวนี้ไงอยากจะทาน
อืม
หรือแม้แต่มีซีนหนึ่งที่ พี่นิ้งตอนนั้นเริ่มดีขึ้นแล้วแล้วเราก็
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาพร้อมกับคำขอว่า
เขียนนะคะว่า ให้นอนเป็นเพื่อนนิ้งหน่อยนิ้งกลัว
ซึ่งตอนนั้นยังอยู่ ICU อยู่เลย
ค่ะ
ค่ะ
ICU
นิ้งกลัว
ซึ่งในความเป็นจริงอะนอนไม่ได้ไง
ใช่ค่ะไม่รู้ ก็เลยบอกว่าพี่ใหญ่บอกว่าได้เราก็ไม่รู้หรอกว่าพี่ใหญ่นอน ข้างๆหรือนอนตรงห้องไหนแต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่ใหญ่อะไปนอนเก้าอี้ตรงที่นั่งรอ
อืม
หน้าห้อง ICU
อ๋อ
แล้วคุณพยาบาลก็เอาผ้าห่มอะค่ะมาพันเป็นหมอนให้แล้วก็เอาผ้าห่มมาห่มให้
อืม ค่ะ
ซึ่งพอตอนเช้ามาก็ไปซื้อแปรงสีฟัน มาแปรงในห้องน้ำ มารู้ที่หลังก็รู้สึกว่าเสียใจที่แบบบอกให้พี่เขามานอน้เป็นเพื่อน
โอ ค่ะ
แต่พี่เขาก็ไปนอนตรงเก้าอี้แทน
ค่ะให้กลายเป็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่ห้อง ICU เปิด <laughs> พี่นิ้งต้องได้เห็นหน้าพี่ใหญ่แน่นอน
อยู่ด้วยกันตลอดเวลานั่นเองเนาะ
ใช่
ค่ะต้องเรียกว่าดูแลทั้งความเป็นอยู่ดูแลทั้งความเป็นสุขห่วงไปถึงความเป็นสุขตรงนั้นแสดงว่าตอนนั้นที่หมอให้ฮิวตัวเอง แล้วเดี๋ยวเม็ดเลือดขาวมันก็สร้างจำนวนขึ้นมา
ใช่ครับใช่มันเหมือนปาฏิหาริย์จริงครับพี่อ้อยพี่ฉอดครับมัน
ค่ะ
จากตอนนั้นที่ผมบอกเม็ดเลือดขาวหรือประมาณ5หลักหน่วยนะครับ
ค่ะค่ะ
วันที่5ใช่ไหมครับวันที่5ที่นี้ยังสลบอยู่พอวันที่6คุณหมอเจาะเลือดตรวจมันขึ้นหลักร้อยก็จนสุดท้ายก็ขึ้นมาหลักพันได้
อีกหนึ่งสิ่งซึ่งถือว่าอาจจะช่วยให้มันเกิดปาฏิหาริย์ด้วย
โอ้
อย่างน่ามหัศจรรย์มากคือเพลง
ใช่ค่ะ
ผมเชื่อนะอันนี้ผมเชื่อโดยส่วนตัวผมเชื่อจริงๆเพราะว่า
อืม
มันไม่น่าเชื่อแบบคุณหมอยังตกใจด้วยว่ามันเด้งขึ้นค่อนข้างเร็วเหมือนกันตัวเม็ดเลือดขาวนะวันที่5ที่6ที่เขาเริ่มรู้สึกตัวแล้วครับคุณ
อืม
ใช่
หมอเขาแนะนำเองคุณหมอท่านแนะนำเองว่าคุณใหญ่คุณนิ้งเขาชอบฟังเพลงไหมโดยปกติแล้วอะไรเงี้ย ก็ชอบอยู่นะครับคุณนิ้งชอบฟังเพลงคุณใหญ่ไปเอาลำโพงมาเลยบอกคุณหมอ ICU นะคุณหมอให้เปิดเหรออะไรเงี้ยเปิดไปเถอะเปิดไปเถอะก็เปิดเพลงเขาฟัง
เพลงที่เปิดคือ
ก็ได้ยินเป็นดนตรีบำบัดก็รู้สึกแบบ เปิดอะไรอ่ะเปิดอะไรอ่ะก็เลยเขียนใส่กระดาษให้คุณพยาบาล
อืม ค่ะ
หาเพลงหากันจนเจอ
โอ้ยมีการขอเพลงผ่านทางพยาบาลด้วย
มีการขอเพลง
ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะหากันจนเจอแล้วก็คุณ
ครับมีการขอเพลงพยาบาล
ค่ะ
พยาบาลเขาก็ เปิดให้เพราะว่านิ้งเก็บเอาไว้
ค่ะ
เซฟในโทรศัพท์ไว้
ใช่ก็เปิดแล้วก็วน
ค่ะ
แล้วก็
เพลงนี้มี
พอ
เปิดเพลงเดียวตลอด24ชั่วโมง
ความหมายยังไง
แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกาย เกิดมาเพื่อหา ใคร
เป็นเพลงที่มีความหมายยังไงคะหมายถึงว่ามีอะไรสำหรับคนสองคนนี้
มีความหมายมากครับเพลงนี้
มีความหมายมากสำหรับเรานะคะซึ่ง เราอยู่กันคนละที่
อืม
คนละทาง
คนละที่
ทำงานคนละฟิล
ใช่ค่ะซึ่งอยู่ดีๆวันหนึ่งนิ้งจะมาเป็นแอร์แล้วต้องเป็นสายการบินนี้เพื่อจะมาเจอกับคนคนหนึ่ง
อืม ค่ะ
ในเวลาที่ใช่ ใน
ใช่ฮะผมก็อยู่ในตรงนี้มาไม่คิดหรอกครับว่าจะมาเจอกันได้อะไรเงี้ย
ค่ะ ในวันที่
ซึ่งมันกลายเป็นเพลงที่
ค่ะ
เราใช้แต่งงานด้วยก็คือเป็นหากันจน
อ๋อ
ค่ะแล้วก็
เจอ
ค่ะ
แบบ นิ้งก็จะชอบอยู่ท่อนหนึ่งที่บอกว่าอาจมีสักครั้ง ที่เราสองคน ผ่านทางที่วกวน อยู่ใกล้ๆกัน นิ้งชอบท่อนนี้มากเลยค่ะแล้วก็
อืม
ทำให้แบบ อยากฟังเพลงนี้ไปเรื่อยๆ
ซึ่งในวันที่ออกจากห้อง ICU แล้วกลับไปรักษาในห้องธรรมดา
ครับ
มันมีคำคำหนึ่งที่วันนั้นพูดจากหัวใจเลยและอยากจะเป็นคำเนี้ยที่อยากให้พี่ใหญ่พี่นิ้งพูดคำว่า
วันที่ถอดท่อออกมาแล้วแล้วก็
ค่ะ
เริ่มฝึกหายใจเองได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอพี่ใหญ่มาถึง แล้วนิ้งก็เริ่มจะพูดนิ้งก็พูดคำว่า รักรักนะ ที่รัก พูดอยู่วนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าช่วงที่ระหว่างที่นิ้งเริ่มรู้สึกตัว นิ้งตื่นขึ้นมามีอยู่โมเมนต์หนึ่งที่นิ้งลืมตาแล้วนิ้งก็หันไปมองเขาจับมือนิ้งนะคะแล้วก็ถ่ายรูป ด้วยนะคะ แล้วนิ้งก็เห็นเขาแล้วก็เอาหน้าซุบไปที่มือนะคะ นิ้งเชื่อว่าเขาร้องไห้
อืม
ไม่จริง
นิ้งเชื่อว่าเขาร้องไห้แต่เขาบอกเขาสวดมนต์อยู่นิ้งบอกไม่เชื่อ
ไม่จริง สวดมนต์สวดมนต์
ค่ะค่ะ
ร้องไห้
คือที่ค่ะ
ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบ คนคนนี้
อืม
เราอยากจะบอกเขาว่ารัก
อืม
ถ้าเราพูดคำแรกได้ อยากจะบอกคำว่ารักก่อนที่เราจะไม่มีโอกาส
ค่ะ
พอเราพูดได้ก็รีบพูดเลยว่า รัก รักนะที่รัก
ถ้าจะบอกว่าในความโชคร้ายครั้งนี้ ความโชคดีก็คือเราได้ เห็นรักแท้ที่ โคตรแท้
ก่อนหน้านั้นนิ้งมีความเชื่อในคำว่ารักแท้มาก่อนไหมคะก่อนหน้า
ไม่ค่ะ นิ้งบอกได้เลยนะคะว่าตัวนิ้งเนี่ย บอกตัวเองเลยว่าชาตินี้ นิ้งไม่เชื่อคำว่ารักแท้
อืม
แล้วนิ้งก็ไม่เชื่อว่าตัวเองจะเจอรักแท้ในชาตินี้ความรักก็คือรัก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 อดทนอดทนแล้วก็รอแล้วก็รักจบจนมาเจอพี่ใหญ่ คำพูดของผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะ ก็ ขึ้นมาที่หัวนิ้งเลยว่า นิ้ง คนเรารักกันน่ะ เขาจะไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งร้องไห้ แค่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะซึม เศร้า แล้วก็เงียบเขาก็กระวนกระวายใจแล้ว นี่คือพี่ใหญ่ค่ะ
อืม
อืม
ใช่
ซึ่งจริงๆก็เป็นสิ่งที่พี่ใหญ่ได้พูดไว้ในวันแต่งงานด้วยว่าจะดูแลเขา
จะดูแลเขาครับใช่ครับ
ใช่
ในวันนี้อาการต่างๆเรายังต้องดูแลแบบไหนบ้างคะ
ก็ทุกวันนี้นะคะก็ยังต้องทานยาเคมีบำบัด
ค่ะ ค่ะ
วันละ6 เม็ดตรวจเลือดทุกเดือนรักษาโรคซึมเศร้า
อืม
ไบโพล่า
อืม
เนี่ยค่ะก็ยังต้องทำอยู่
ค่ะค่ะ
แต่อย่างน้อยที่สุดวันนี้สิ่งที่ได้เห็นก็คือ กลับมาสดชื่นสดใส
ใช่
แล้วก็ยิ้มได้แบบ
ค่ะ
ยิ้มได้อย่างที่เราสามารถเห็นแล้วยิ้มตามได้
ใช่ค่ะ แล้วคิดดูสิคะพี่ใหญ่เองคือคนที่คุณหมอเดินเข้ามาบอกว่าทำใจนะ
ครับ
50-50 นะจากภาพที่เราเห็นในห้อง ICU จนกระทั่งพี่นิ้งแข็งแรงมาถึงวันนี้ พี่ใหญ่อยากจะบอกอะไรกับพี่นิ้งบ้างคะในวันนี้
ก็คือจริงๆบอกเขาอยู่เสมอนะครับว่าวันนี้เรา เหมือนรอดพ้นจากความตายเรากล้าพูดได้เลยว่าเรายิงเรารอดพ้นจากความตายขึ้นมาได้วันนี้หนู แข็งแรงหนูอยากทำในสิ่งที่หนูอยากทำ ทำเรื่องที่หนูมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยหนูได้ทำแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูอยากกลับไปเป็นแบบเดิมความหมายของผมคือสมัยก่อนยิ่งเขาเป็นคนค่อนข้างเครียดง่ายค่อนข้างเครียดง่ายนิดๆหน่อยๆเขาก็คิด
ค่ะ
แล้วก็เครียดแล้วพอเครียดก็ประมาณแบบวันนึงกว่าจะแบบ ฟื้นขึ้นมา recovery กลับค่อนข้างยากอะไรเงี้ยผมบอกว่าเนี่ยคือประเด็นหนึ่งสาเหตุหลักของโรคนี้นะครับที่นิ้งเป็นเนี่ยคุณหมอพูดเลยว่าความเครียด
อืม
เนี่ยเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากครับมันจะกระตุ้นถ้าเราเป็นมีภูมิคุ้มกันดีเนี่ยร่างกายมันก็จะกดอยู่มันไม่ทำอะไรให้แบบเราทำร้ายร่างกายเราได้แต่พอเรามีความเครียดขึ้นมาไอ้พวกภูมิคุ้มกันต่างๆเนี่ยมันจะถูก
ค่ะ
drop ลงไปค่อนข้างมากพอ drop ลงไปปุ๊บในพวกเชื้อโรคทั้งหลายแหล่มันก็จะผุดขึ้นมานี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ซึ่ง
ค่ะ
ความเครียดนี่คือ ตัวร้ายมากที่สุดในร่างกายของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูเหมือนเกิดใหม่แล้วหนูเปลี่ยนชื่อใหม่หนูเกิดใหม่หนูคือคนใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องความเครียดหรือภาวะอะไรที่หนูคิดว่านั่นหนูปล่อยวางมันไปซะอยู่กับปัจจุบันไม่ต้องไปคิดอะไรมากไม่ต้องไปคิดอะไรมาก คือช่างมันเถอะช่างหัวมันปล่อยมันไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากให้เขาหลุดพ้นจากตรงนี้มันจะได้ไม่กลับไปสู่วังวนเดิมที่เคยเกิดขึ้นมาครับ
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์
ค่ะ
เป็นห่วง
หมอได้บอกเอาไว้นะคะว่า นิ้งเป็นโรคซึมเศร้าตั้งแต่สาวๆแล้วซึ่งเราไม่รู้ตัว
อืม ค่ะค่ะ
แต่โชคดีที่ว่าอาการออกตอนที่อยู่โรงพยาบาลพอดี
อืม
เนี่ยก็เลยแบบได้รักษาทัน
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะเป็นไบโพล่า
อ๋อ
ครับ ในทางกลับกัน คุณนิ้งล่ะครับมีอะไรอยากบอก พี่ใหญ่บ้าง
ก็ นิ้งขอบคุณพี่มากนะคะที่ ขอบคุณพี่มากที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตนิ้ง เติมชีวิตนิ้งให้เต็ม ขอบคุณที่พี่ ให้คำพูดแล้วก็คำสัญญาตั้งแต่เราเป็นแฟนกัน จนถึงแต่งงานกัน ว่าพี่จะดูแลนิ้งไปตลอด และพี่ก็ได้ทำพี่ทำมากกว่าคำพูดที่พี่ให้ ถึงแม้เมื่อเช้านี้นิ้งก็เป็น ซึมเศร้าออกมา
ค่ะ
เมื่อเช้านี้นิ้งก็ ซึมเศร้าก็กำเริบ พี่เขาก็ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ต่อให้เชื่อว่ารักแท้มันมีนะคะต่อให้บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยรอตั้งนานไม่เคยมีรักแท้ของเราแต่วันนี้สิ่งที่เราเห็นและไม่มีความเป็นจริงคือรักแท้ต่อลมหายใจได้จริงๆและนี่คือตัวอย่างหนึ่งซึ่งรักแท้ทำให้ทั้งคู่ต่างมีชีวิตเดินหน้าต่อไป และเห็นไหมคะว่าการรอคอยมันคุ้มค่าเนาะ
คุ้มค่ามาก
ค่ะ
คุ้มค่าจริงๆที่ถึงเจอพี่เขาช้า แต่เราก็ได้เจอคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ได้แต่หวังว่าให้อาการแข็งแรงแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะตอนนี้พี่นิ้งคือยาที่เป็นกำลังใจสำคัญให้กับพี่ใหญ่ด้วย
ครับผม
ค่ะ
นะครับจริงๆฮะก็ได้เคมีบำบัดไม่ครบแต่ได้ความรักบำบัดตลอดชีวิต <laughs> และบริการฟรีด้วย นะครับนี่คือความโชคดีในความโชคร้ายแล้วก็ในอีกหนึ่งครั้งที่เราได้เห็นบทพิสูจน์ที่ยิ่งใหญ่ว่ารักแท้มีอยู่จริงนะครับแขกรับเชิญของเราครับคุณนิ้งและกัปตันพี่ใหญ่ครับผมขอบพระคุณมากๆครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ครับพี่อ้อยขอบคุณครับ
แล้ววันนี้ครับต้องขอบคุณนะครับสำหรับแลคตาซอยโกซีรีส์เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่องครับรวมถึงเต้าหู้ไข่ไก่ตรานางพยาบาลเนียนนุ่มกลมกล่อมเคลิ้มมานานกว่า50 ปีนะครับสัปดาห์หน้าครับต้องบอกว่าเป็นราชินีจอเงินผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะพูดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกตลอดกาลในใจของคนไทยเช่นกันไม่มีใครไม่รู้จักชื่อนี้นะครับเราได้ต้อนรับเธอที่นี่และเธอพร้อมจะมาเปิดใจแบบเต็มๆจริงๆนะครับน่าจะพูดได้ว่าละเอียดที่สุดตั้งแต่เคยพูดเรื่องความรักมาทั้งชีวิตของจารุณีสุขสวัสดิ์ห้ามพลาดนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับ ClubFridayShow ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราทั้ง5คนลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ทุกวันเสาร์แบบนี้ทั้งช่องวันนะครับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วเจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การที่จะให้เขาลดกำแพงลงมาหรือผมโดดข้ามกำแพงไปเนี่ยผมว่ามันมีแต่ผลเป็นเนกาทีฟมากกว่ามันต้องใช้เวลาค่อยๆที่จะพัฒนาความสัมพันธ์
คบกันเนี่ยเราควรเป็นเพื่อนกันแล้วก็ควรจะคุยกันให้มากที่สุดพอเราเป็นตัวเราเองมากที่สุดเนี่ยเราก็จะเห็นความเป็นตัวเขาเองมากที่สุด
ที่ฉันจะพบเธอ